ใกล้แล้วล่ะครับสำหรับการแข่งขันวอลเลย์บอลหญิงอาเซียนกรังด์ปรีซ์ สองพันยี่สิบสอง ซึ่งการแข่งขันจะจัดขึ้นระหว่างวันที่ เก้าถึงสิบเอ็ด กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ที่ยิมเนเซียมชาติชายฮอลล์ จังหวัดนครราชสีมา ในส่วนวอลเลย์บอลหญิงไทยเป็นหนึ่งชนิดกีฬาของมหาชนคนไทย ที่ได้รับความนิยมมากขึ้นทุกปี ดังนั้นในปีนี้จะมีการถ่ายทอดสดการแข่งขันทางช่องวันสามสิบเอ็ด ทุกท่านสามารถรับชมการแข่งขันได้ทุกคู่ทุกวัน อีกทั้งยังสามารถรับชมออนไลน์ ผ่านทางแอปพลิเคชัน วันดี และเว็บไซต์ ดับเบิลยู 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 ดอท วันดี ดอท เน็ต และในครั้งนี้เช่นเดิม จะมีทีมเข้าร่วมการแข่งขันทั้งหมด สี่ ประเทศคือ อินโดนีเซีย เวียดนาม ฟิลิปปินส์ และไทย ในส่วนโปรแกรมการแข่งขันมีดังนี้ครับ วันศุกร์ที่ เก้า กันยายน เวลา สิบห้านาฬิกา อินโดนีเซียพบเวียดนาม เวลา สิบแปดนาฬิกา ไทยพบฟิลิปปินส์ วันเสาร์ที่ สิบ กันยายน เวลา สิบห้านาฬิกา เวียดนามพบฟิลิปปินส์ เวลา สิบแปดนาฬิกา อินโดนีเซียพบไทย วันอาทิตย์ที่ สิบเอ็ด กันยายน เวลา สิบห้านาฬิกา ฟิลิปปินส์พบอินโดนีเซีย เวลา สิบแปดนาฬิกา ไทยพบเวียดนาม และสำหรับตอนนี้ยังมีเรื่องให้พูดคุยกันถึงเรื่องการส่งนักกีฬาสาวไทยในศึกนี้กันอย่างมากในสื่อโซเชียล เราก็มาลุ้นกันนะครับว่าจะมีใครบ้างที่จะลงสู้ศึกในครั้งนี้ เพื่อให้แฟนๆชาวไทยได้ลุ้นแชมป์กันอีกสมัยครับ